เงินช่วยเหลือแก่ผู้พิการค่ะ
โอ้แล้วไอ้คำว่าพิการเนี่ยมันต้องเป็นยังไง
ค่ะดิฉันอุษา จ้อยสุภา เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครช่วยงานนักสังคมสงเคราะห์เขตสะพานสูงฝ่ายพัฒนาชุมชนค่ะ กรรมการชุมชนประธานมาแจ้งว่าให้ไปเยี่ยมผู้พิการ
คุณเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ออกตรวจชุมชนเพื่อช่วยเหลือคนพิการอยู่ครับ
อ้าวหนู มาอะไรกันล่ะเนี่ย
อ๋อ เป็นเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์มาดูแลว่ามีใครพิการหรือทุพพลภาพบ้าง
แล้วถ้ามีแล้วมันจะเป็นยังไง
ถ้าพิการหรือทุพพลภาพเราก็จะมีเงินช่วยเหลือแก่ผู้พิการค่ะ
โอ้แล้วไอ้คำว่าพิการเนี่ยมันต้องเป็นยังไงถึงเรียกว่าพิการ
ก็อย่างเรามีอวัยวะอย่างแขนสองข้างขาดไปข้างหนึ่งหรือว่าขาสองข้างขาดไปข้างหนึ่งหรือว่าหูสองข้างน่ะขาดไปข้างหนึ่งเนี่ยค่ะ
โอ้ไอ้ที่มีหลายๆข้างเนี่ยขาดไปข้างนึงเรียกว่าพิการเหรอ
ค่ะ
เอ้าถ้างั้นข้าพิการว่ะ
ยายอะไรพิการ
เอ้าก็ของข้าหายไปข้างนึงไง
เฮ้ยไหนอะไรของยายพิการไม่เห็นมีอะไรพิการเลยไม่หายอะนี่
อะไรหายไปข้างหนึ่ง
เอ้าก็นี่ไง
เทนหกหน้าอกหายไปข้างเฮ้ยไปลืมทิ้งไว้ที่ไหนล่ะข้างนึงเนี่ยเฮ้ยหายไปข้างแบบนี้มันยังไง
เดิมทีมันมีอยู่สองข้างแต่นี่มันขาดไปข้างหนึ่งนี่แหละพิการ
เฮ้ยไม่ใช่
ทำไมจะไม่ใช่ข้าเป็นมะเร็งหมอก็ตัดไปข้างหนึ่งนี่แหละพิการแหละ
เป็นโรคครับไม่ได้พิการ
เฮ้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าผู้ป่วยเป็นโรค
อุ้ยอย่ามาสตรอเบอรี่กับฉันนะเพราะเองบอกเองเนี่ยมีสองข้างหายไปข้างหนึ่งเรียกว่าพิการเดี๋ยวไม่ฟาดหน้าซะเลยนี่
โอ้ยตายไว้เฮ้ยยายพอเหอะเหลืออยู่แค่นั้นยังจะใช้เป็นอาวุธได้อีกโอ้ยคุณเจ้าหน้าที่หนีเร็วครับเดี๋ยวเจออาวุธชีวภาพของยายแกเข้า
คุณป้าพิการตรงไหนคะคุณป้าก็เปิดเสื้อหูคอกระเช้าให้ดูว่าคุณป้าพิการนมไปข้างนึงค่ะแกเป็นมะเร็งทางหมอก็ตัดนมออกไปข้างนึง พอแกเห็นว่าแถวบ้านอ่ะได้เงินเบี้ยพิการกันทีนี้แกก็เลยอยากได้นมแกขาดไปแกก็ต้องเป็นผู้พิการ
ขอขอบคุณคุณอุษาจ้อยสุธาเจ้าหน้าที่อาสาสมัครช่วยงานนักสังคมสงเคราะห์ฝ่ายพัฒนาชุมชนเขตสะพานสูงเจ้าของเรื่องหน้าอกขาดไปข้าง รายการคดีเด็ด ขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์ โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุด พร้อมเหตุผลมาที่ ตู้ปน2ปนฝบึงทองหลางกรุงเทพ10242พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ ใครมีเรื่องดีใครมีเรื่องเด็ดส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ดตู้ปน2ปนฝบึงทองหลางกรุงเทพ10242